โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ กลุ่มปตท
น้องแอนคะดูนี่นะคะพี่สั่งงานเด็กไว้ยังไงเด็กทำอย่างค่ะพี่อารมณ์เสียมากนะตอนนี้พี่ว่าเด็กคนนี้ต้องไล่ออกนะคะ
เราไปหาลูกค้าหน้าเป็นตูดแบบนี้เดี๋ยวจะอดเงินล้านนะคะ
การกระชากเครื่องยนต์ขณะออกรถและการเร่งเครื่องขณะที่อยู่ในเกียร์ว่างหนึ่งครั้งจะสูญเสียน้ำมันไปฟรีๆ สิบห้า ซีซี หากมีผู้ขับรถ หนึ่งล้านคนทำพฤติกรรมแบบนี้ในแต่ละเดือนประเทศชาติจะสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
ใจเย็นๆนะคะพี่ดาหงุดหงิดขนาดนี้เนี่ยขับรถได้นะคะพี่ดา
ได้สิจ๊ะปากพี่แรงแต่เท้าพี่เบาจ้ะน้องแอน
อย่าเบิ้ลอย่ากระชากถ้าไม่อยากเปลืองน้ำมัน ช่วยคนละนิดคิดก่อนใช้ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย